ผมมาถึงจริงๆนะไม่ได้ตัดต่อนะ โอ้เหนื่อยมากเดินมาครับมีบันไดแต่ไม่มีลิฟต์นะครับผมวัดใหญ่ขนาดนี้ไม่มีลิฟต์
สวัสดีครับทุกคน
Nong Vit Kidva
ชวนคุย ชวนคิด ชวนทำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าลุย
นี่คือวัดบ้านปิล็อกนะครับ เป็นหมู่บ้านเป็นวัดที่ที่นี่เป็นเป็นบนเขาที่เดียวนะครับ อากาศเย็นมากครับลมเย็นมากตอนนี้ครับผม นี่นะครับ Nong Vit Kidva จะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนนะว่า เราจะมา ดูนะว่าว่าวัดตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ อี พี นี้เราก็เดินมาถึง วัดแล้ว <laughs> แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ เราถึงหมู่บ้านอีอีตองปิล็อกแล้ว เราทัวร์วัดก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปหมู่บ้านเบื้องต้นนะ เพราะว่า เมื่อกี้คือแบบว่า ถ้าเราจะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสามที่ใช่ไหมต้องเหมาไป พันห้าอะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนี้มีเงินเหลือไม่ถึงพันหรือว่าพันกว่าบาทอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเราเหมาก็จะไม่มีตังค์กลับนะครับ <sighs> เราก็ต้องเดินขึ้นไปนะ นี่ดูสภาพทางเดินนะครับผม วันนี้ อี พี นี้จะพาทุกคน ไปดูนะครับว่า วัดที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับผม พาทุกคนไปรับชมนะครับว่า วัดที่นี่ เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จำศีล นะครับผม เราจะไปหาเจ้าอาวาสวันนี้ <laughs> คือเราตั้งใจมาเที่ยวน้ำตกนะ ผมพางแผนไว้น้ำตก แต่ว่าถ้าไปน้ำตกเราก็ต้องเสียตังค์ไปอีก ซึ่งจริงๆมันเสียได้ แต่ว่าเราจะไม่มีตังค์กลับนะครับ เดินเหนื่อยแล้วแค่นี้ เฮ้ยจะถึงแล้ว นี่ครับทางที่เราเดินมา ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ดูล้าแล้วผมแค่นี้ ถ้าเดินขึ้นเดินลงนี่ตาย ผมว่า นี่นะครับ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า ขึ้นได้ไหม ได้ได้ นี่นะครับ เราจะพา พาไปท้าทายมาก มันทางปิด <laughs> ทางปิดนะครับผม ไปไม่ได้ นี่นะครับ เราเดินถึง มาถึงตรง พระพุทธรูปใหญ่แล้วครับ ถ้าเรามองจากทางที่เรามานะ จะสวยมาก เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ ถ้ามองจากตรงที่เรามา นี่ <coughs> เหนื่อยครับผม ไม่ค่อยได้เดิน ได้ข่าวว่าหลวงพ่อ กำลังปั้นพญานาคอยู่ นะครับ นี่ขึ้นมาถึงแล้ว เป็นวัดที่สงบมากครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์ รอบๆก่อนนะ นี่ โหสุดยอดมากครับทุกคน ทุกคนทุกคน ดูตรงนี้สิ โห หมู่บ้านสวยมาก นะตรงที่เรามาก็เป็นอุโบสถตรงนั้นนะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะ อี พี ต่อไปจะพาทุกคนไป ทัวร์บ้านนะครับผมทุกคน จะพาทุกคนไปทัวร์รอบบ้านนะ รอบรอบหมู่ นี่ ผมมาถึงจริงๆนะไม่ได้ตัดต่อนะ โอ้เหนื่อยมากเดินมาครับ ผมถาม นะ ผมถาม พระอาจารย์รูปนั้นอ่ะเขาบอกว่า มีบันไดแต่ไม่มีลิฟต์นะครับผมวัดใหญ่ขนาดนี้ไม่มีลิฟต์ถ้าสร้างลิฟต์บนเขานี่ดีมากนะ โอ้เหนื่อยมากครับ ผมสังเกตเลยนะพระรูปนี้แบบว่าเหยียบพญานาคอะแสดงว่ามีอิทธิฤทธิ์มาก แล้วก็ทำปากจูด้วยนะครับผม ขอไป <laughs> ทำปากจูแล้วก็สลักผ้าจีวรเป็น เป็นภาษาพม่านะครับผมภาษาเขมร ก็เป็นพระที่รูปทรงเหมือนพม่าเลยนะครับ เป็นตัวใหญ่ๆอวบๆนะครับผม เนี่ยมีกล้ามด้วยน่าเล่นกล้ามด้วยนะ แต่หัวเล็กนิดเดียวเองนะ โอเคนี่คือหมู่บ้านนะ บอก นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เป็นเขียนเขียนคำว่าพระพุทธรัตนคำสากยมุนีสีทอง ทองภูมินะครับผมก็คือทองภูผามินะครับเป็นชื่อ อำเภอนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลานะ ด้านล่างนะด้านล่างใครที่ยังไม่เคยมาหรืออยากจะมานะครับผมด้านล่างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนะครับผม โอ้ไม่มีกระจกครับขออนุญาตเข้าไปเลยนะครับ เราจะพาไปชมนะคือเหมือนสถานที่ตรงนี้ได้ปิดไปปรับปรุงนะหลังจากได้รับ ได้รับโอกาสจากโควิดนะครับให้หยุดพักผ่อนนะครับผมก็เลยหยุดไปประมาณสองเดือนนะครับ เท่าจากที่ได้คุยกับโซเฟอร์คนขับรถมานะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม คือบรรยากาศเนี่ยเป็นบรรยากาศที่สงบมากครับผม ซึ่งตอนนี้กำลังน่าจะกำลัง ก่อสร้างหรือว่าพัฒนาอยู่นะครับผม รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับ มีพญานาคนะครับลอยอยู่ในน้ำ ซึ่งพญานาคเนี่ยมีทุกวัดนะครับผม คือเราไปที่ไหนก็เห็นแต่พญานาคสถิตสถานอยู่ในวัดนะครับเป็นเป็นปกปักรักษาดูแลนะครับที่นั่นนะครับผม นี่ นี่นะครับผมเราก็จะเดินทางไปต่อเลยนะครับผม คือแบบกล้องผมมันดีมากเลยแบบหลังจากอัปเดตเป็นอันนี้ไม่ได้ขายนะคือไม่ได้โปรโมทด้วยบอกเฉยๆหลังจากที่เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ ล่าสุดล่าสุดนะคือมันสามารถสลับกล้องหน้าหลังได้ด้วยนะแบบดีมากเลยเมื่อวานนี้เราไปถ่ายแบบนั่งเรือนะครับผม อัดไม่มีเสียงครับ คือวิดีโอไม่มีเสียงเซ็งมากเลยอัดไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมนั่งเรือประมาณชั่วโมงครึ่งอัดไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ปรากฏว่ามาดูไม่มีเสียงครับผมคือไมค์มันช็อต น่าจะประมาณนั้นเดี๋ยวผมถ้าทำคลิปวิดีโอนั้นเดี๋ยวผมจะไปพากนะว่าที่นี่ที่นี่จะจำความรู้สึกไปพากเอาแต่อาจจะไม่มีความอาจความรู้สึกอาจจะแบบไม่เหมือนเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนไปนะครับผมเราไปดูเส้นทาง นี่คือเส้นทางตอนที่เราลงนะครับผม ดูนี่สิมีพญานาคเยอะมากคือพญานาคเนี่ยสร้างยังไม่เสร็จนะ ดูนี่ น่าจะทำมาจากปูน คือตอนนี้สร้างยังไม่เสร็จคือพญานาคเยอะมาก ทำไมไกลจังเลยอ่ะนี่ครับเราเดินมาหาท่านเจ้าอาวาสนะครับผม เพื่อจะสอบถามว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม นี่ดูจากพญานาคแบบเยอะมาก เมื่อกี้ได้สอบถามท่านพระอยู่ข้างล่างนะ ปรากฏว่า บอกว่าเจ้าอาวาสน่ะท่านสมภารกำลังปั้นพญานาคอยู่โอ้ สุดยอดนะครับผม คนไหนเจ้าอาวาสนะครับ ผมก็เข้าไปก่อนนะ นี่ครับพญานาคนี่พระสร้างเองเลยนะครับผมพญานาคเนี่ยดูจากหัวครับผม คือพระนี่ทำเองทุกอย่างนะคือพญานาคเนี่ยเป็นทรงแบบ มีอิทธิฤทธิ์นะครับผม นี่ ทำด้วยมือพระทำนะครับคน เนี่ยพระทำเองเลยนะครับ นี่เป็นศูนย์ที่ก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นสถานที่วัด ตอนนี้กำลังก่อสร้างอันนี้ก็น่าจะเป็นแท่งน้ำนะครับผม เออแท่งน้ำ นี่เป็นหมู่บ้านวัด นี่นะครับผม เป็นการปั้นพญานาคโอ้โหดูจากลักษณะเลยครับข้างล่างนะ แต่ว่าคือดีมากลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านนะครับผม ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ปั้นเองเลยเหรอครับ ก็คือแบบ ทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ ทำทำยากไหมครับ ปั้นปั้นยังไงบ้างครับเนี่ย วิธีการ มีแบบแล้วก็เอามาประกบอย่างนี้ครับ อ๋อนี่นะครับเป็นจิตรกร จิตรกรจิตรกรรมนะครับ สุดยอดตอนนี้กำลังบูรณะ นี่คือบล็อก การทำลายนะ วิธีการทำก็ประมาณนี้นี่ครับการทึมการขึ้นแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรขึ้นหน้าขึ้นรูปนะครับผม ก็จะประมาณนี้ พอขึ้นรูปเสร็จปุ๊บก็ปั้นอีกทีนึงนะครับ อ๋อนี่มีบล็อกครับผมนี่คือเสร็จแล้วนะครับจะทาสีประมาณนี้คือแบบว่าที่นี่เป็นศิลปะมากเลยนะครับผมนี่คือบล็อกนะครับ ศิลปะจริงๆครับ นี่คือโครงสร้างนะครับโครงเหล็ก ที่จะมาเป็นรูปหน้าอะไรประมาณนี้
พอให้มันไหลๆก็พอออกก็พอ แห้งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็แห้งละไม่แห้ง
พญานาคนี่แบบว่าขี้เล่นมากเลยดู อ่อนแอนอ่อนแอนนะครับผม สวยงามมากครับ ปั้นเองทำเองนะครับผมเดี๋ยวนี่นะครับเราจะพาไป ไปสอบถามคุณโยมนะที่นี่นะ สวัสดีครับเจริญพร
นะ
โยมพูดภาษาไทยได้ไหมครับ ซือซูจัง เฮ้ยอะไรนะ <laughs> ภาษาไทยได้ไหมครับ ไทยไทยไทย ไทย language
พม่า
อ๋อเป็นพม่าใช่ไหมครับฟังไทยรู้เรื่องไหมครับ ไม่ได้ พูดพูดไทยได้ไหมครับ ไม่ได้
ค่ะ
นิดหน่อยแล้วครับ
พ่อมาชาก็เปียวเปียว
อ๋อ
มา
อ๋อพูดพูดไทยไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
พูดไทย ชามาตัด เนี่ย
อ๋ออยู่กี่ปีแล้วครับ
พม่าไปอ่ะ
อ๋อพม่า โอเคขอบคุณมากครับครับสาธุสาธุ <laughs> นี่นะครับผมที่เราเดินขึ้นไปตรงนู้นเมื่อกี้ก็สูงประมาณนี้ครับผม เนี่ย จะมาดูบริเวณวัดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีตรงตรงนี้ครับเป็น วิหารคล้ายๆวิหารครับขึ้นไปสักการะบูชา อันนี้ก็จะเป็นวัดเหมืองปิล๊อกนะครับผมอันนี้เป็นหน้าพระอุโบสถนะครับผม จากที่เรา ไปดูชมข้างในแล้วนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้ Nong Vit ได้ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับผม อัพคลิปวิดีโอทุกวันนะครับอาจจะ มีคุณภาพบ้างหรือไม่มีบ้างอาจจะมีสาระบ้างหรือไม่มีครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเราก็จะพาทุกคนไป ชมเมืองอ่าบ้านปิล็อกนะครับผม จากที่เราทัวร์วัดเสร็จปุ๊บเราจะไปชมปิล็อกบ้านปิล็อกกันนะครับไปเลยครับผม